อีกวันนะฮะคุณผู้ชมที่เราได้ต้อนรับนะต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจากรายการ THE UPGRADE Presented by DAPLASTICSURGERY นะฮะ3คนรวมถึงแชมป์คนล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวบันเทิงเลยนะครับทั้ง3คนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยเริ่มจากฝั่งพี่ก่อนเลย
แอมแปร์ครับแอมแปร์กิตพลจากโค้ชมาตูมครับผม
แอมแปร์จากโค้ชมาตูมค่ะ
ข้าวฟ่างค่ะข้าวฟ่างนิชนันค่ะ จากทีมพี่บอยค่ะ
โค้ชบอยค่ะ
บูมครับบูมปัณฑรปวรภูบดินทร์ครับจากทีมโค้ชพี่นัทมีเลียครับ
นี
นี่ของพี่นัทนะ
่
ล่าสุดเลยคนล่าสุดโค้ชมาตูม รู้สึกไงบ้างคะ
โหมันเป็นความรู้สึกที่ผมคิดว่าผมเลือกโค้ชถูกมากๆครับ
ยังไงอ่ะเขาตึงเหรอ
เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยถ้าแบบคนภายนอกดูพี่มะตูมครับรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเก่งใช่ไหม
อืม
แต่พอไปคลุกคลีอยู่กับเขาเนี่ยครับรู้เลยว่าเก่งจริงๆครับเพราะว่าเขาสอนการแสดงผมในตอนนั้นมันทำให้ผมเนี่ยได้ซึมซับการแสดงของเขามา
อืม อืม อืมอืมอืม เขาโหดไหมพี่มาตูมโหดไหม
ตึงพอสมควร
ไม่พูด
จริงๆ
ครับตึงพอสมควร
จะบอกว่า
ไม่พูด
<laughs> ตึงพอสมควร
เอา
ตั้งแต่ในรายการที่ดูนะพี่นะเพิ่งเห็นความ
อืม
fierce ความแบบตึงของพี่มะตูมอ่ะ
อ่ะจริง
แต่จะบอกว่าตั้งแต่แว็บแรกที่คุณออกมานะพี่มะตูมชี้หน้าคุณเลยนะจะเอาคนนี้ใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างตอนที่พี่มะตูมแบบฉันจะเอา
อึ้งเหมือนกันครับเพราะไม่คิดว่าพี่มะตูมเนี่ยจะเลือก
อึ้งเหมือนกัน อืม
ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยถ้ามีพี่บอยอะไรเงี้ยก็น่าจะพอถูๆได้ถ่ายได้ครับผม
อืม แต่พอมาตูมปุ๊บเนี่ยโอ้หนักใจเลยปรากฏว่าแต่ดี
ใช่ใช่ครับ
แต่ออกมาดีนะพี่แล้วเขาก็มองการไกลนะเพราะว่านี่คือแชมป์นะแชมป์คนแรก
อ่า ใช่ ใช่
EP 1เลยนะฮะปรบมือสักหน่อยได้ไหมอ่ะแอมแปร์เป็นแชมป์คนแรกนะฮะได้ไปอัปเกรดจริงๆจากที่เกาหลีเลยใช่ไหม
อืมปรบมือสักหน่อย ใช่
ใช่ครับผมใช่
อืม
คือรายการนี้หาแต่ละ EP เนี่ยก็จะมีผู้ชนะใช่ไหมครับประจำ EP และพอชนะปุ๊บก็เป็นตัวแทนไทยเนี่ยไปอัปเกรดไปเปลี่ยนร่างใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหม
อืม
เปลี่ยนร่าง
ได้
ที่
ทำให้ดู
เลยครับ
เกาหลี
ดีขึ้น
ได้เลยครับ
เลยค่ะเลือกไปเลยแต่ละ mission แต่ละสัปดาห์
โอ้
แอมแปร์ไปแล้วนะ
ไปมาแล้วเนาะ
ทั้งสองจะบอกว่าทั้งเขาเรียกทั้งหมดทั้งมวลใครจะไปอ่ะจะมีการวางแผนนะพี่อาม
จะทำตรงไหน
ว่าฉันจะทำอะไรบ้างแอมแปร์ทำอะไรบ้างคะ
ก็ของผมมีทั้งหมด3อย่างครับมีลดขนาดหน้าผากครับคือตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหน้าผากของผมเนี่ยสามารถเอามือแบบวาง4นิ้ว
อืม
<laughs> แล้วก็มันเหลือได้เลย
แถวบ้านพี่เรียกเนินแบบเนินรวยนะอันเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เงินรวยพี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี
แบบ
ใช่ใช่ใช่เนินรวย
มาก
คือมันลึกมากก็เลยบอกเขาไปว่า
ลึกจนเหมือนล้านถูกปะ มันลึกมากจนเห็นอุ้ยเหรอเหรอโอ้
เรียกร้านได้เลยครับ <laughs> ใช่
รวยแหละอะ
ใช่แล้วก็อย่างที่สองครับของผมเป็นการทำ Endotine ครับ
ครับ
Endotine ก็คือการทำให้พื้นที่ตากับคิ้วเนี่ยมันดูสมมาตรกันมากขึ้น
ความ balance เกิดขึ้นนี่เหรออืม
ใช่ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคิ้วกับตาผมอ่ะมันเหมือนแบบว่ามีพื้นที่น้อย
ค่ะ
แล้วทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นคนดุครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่พี่
หน้าเหมือนคนขมวดตลอดเวลาเออเข้าใจีเข้าใจ
ใช่ใช่ครับใช่พ่เจนนี่กับคุณหมอลีซังวูเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าต้องทำนะ
อืม อืม
ผมก็เลยแบบโอเคถ้าคุณหมอ <laughs> บอกว่าจะต้องทำผมก็ต้องทำแหละครับใช่
ผมก็ต้องทำ
ก็เชื่อหมอ
ผลออกมาก็เลยหล่อเลยอ่ะ
จริง นะโอปป้าเลยอ่ะ
โอป้าเลย
ตามโจทย์ที่เขาชนะซีรีส์เกาหลีไง
ครับผม
อ่ะแต่ละ mission ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะโจทย์ EP ที่ผ่านมา เอออ่ะ
ต้องเล่นละครด้วยอะไรด้วยถูกปะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะไป mission พี่อยากรู้น้องอีกสองคน
สองคนนี้นะก็ต้องมีสิทธิ์ที่ต้องไปนะเพราะว่าเขาต้องมีการรัดนู่นนี่นั่นด้วยนะถูก
อืม
ใช
ไหมคะ
่
ใช่
เล่าหน่อยยัง
ใช่ครับ
ค่ะ
ไงคะ
ถ้าได้ไปอยากจะทำตรงส่วนไหน
ถ้าได้ไป
อ่า
ถ้าได้ไปก็อยากจะทำบูมนะครับอยากจะทำจมูกครับแล้วก็คาง
อ๋อ
แล้วก็
มันผิดมันรู้สึกยังไงคะมัน
รู้สึกว่าคางตัวเองอะสั้นไปนิดนึงครับแล้วก็ปลายจมูกนิดนึงครับ
เหมือน balance กันใช่ไหม
เหมือนมันยังไม่พุ่งอะครับ
อ๋อมันยังไม่พุ่งมันยังไม่ล่งตัวไปเติมนิดเติมหน่อยอาจจะดีขึ้นเลย
ใช ใช่ใช่ครับ ใช
เนาะเป่ลี่ยนแค่นิดเดียวบางทีชีวิตเปลี่ยนนะพี่นะเออเข้าวงการบันเทิงได้อะไรได้เลยนะ
อืม ใช่ ใช่ อืม
ครับข้าวฟ่างเหรอครับ
ส่วนของฟางก็อยากทำเป็นจมูกค่ะแล้วก็อาจจะเป็นตาเพราะว่าตาสองฝั่งไม่เท่ากันค่ะแล้วก็
ฮะจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าอันนี้
อ๋อเหรอ
ต้องดูแบบใกล้ๆเนาะ
แต่งหน้าก็เลยแบบว่าอาจจะแบบอาจจะดูเท่ากันแล้วก็อาจจะ
อืม
อ๋อ
อยากทำเป็นโครงหน้าค่ะเพราะว่าหน้าแอบอ้วนใหญ่นิดนึงค่ะ
อืมอืม โอ้โหเขาฟังถ้าหนูบอกว่าหนูน่าแอบบ้วนของพี่น่ะลานเพลินเลยจะบอกให้ จะบอกว่าแต่ละคนที่พูดมาอย่าทำตรงนั้นอย่าทำตรงนี้ถ้าพี่ไปรายการนี้นะ
แหม ครับ พี่อยากอะไรฮะ
อย่าทำทั้งตัวเลยล่ะค่ะ
<laughs> เอาไปบอกอ๋อปะถั่วเลยครับเนี่ย
เออใช่จริงๆถ้าเกิดว่าสองคนนี้มีสิทธิ์อยากจะทำแล้วแต่ว่า mission ที่เกิดขึ้นมีผลไหมคะ
เออเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะ
หนูต้องทำอะไรต่อไปอ่ะ
mission คืออะไรและมันทำที่ผ่านมาเป็นยังไง
ก็ที่ผ่านมาก็มีแข่งกันไป2 mission ครับก่อนจะไปรอบตัดสิน
ครับ
ครับ
ก็ได้แข่งถ่ายภาพนิ่ง
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
เป็นภาพนิ่งก่อน
มาแข่งซีรีส์เกาหลีกันต่อใช่ครับ
ใช่
อ๋อเขาตัดสินยังไงอะภาพนิ่งเขาตัดสินยังไงว่าเอ๊ะคนนี้ดีไม่ดีมุมได้อะไรยังไง
เออ
ภาพนิ่งเนี่ยจะตัดสินจากโค้ชค่ะเป็นโค้ชของแต่ละคนว่าเขาจะมองว่าใครที่แบบ
อืม
inner ถึงแล้วเหมาะกับการไปทำการแสดงต่อค่ะ
ค่ะ
อืม
พูดง่ายๆคือโค้ชแต่ละท่านก็ประสบการณ์ไม่ธรรมดาการจะคัดคนหนึ่งคนไปทำศัลยกรรมแล้วสวยเลยแล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างแบบว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยเขาเลยคิดมากไงพี่อาร์ม
จริงเนาะเออเนาะก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปเมาส์โค้ชหน่อยสิโค้ชของเราเป็นยังไงครับเขาฟังครับ
เออ โค้ชบอยเป็นยังไงคะ
บอยปกรณ์ของเรา
ไม่เป็นไรถ้าเขาโทรมาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เองค่ะ
นี่
รายการนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์เลยพูดไปเลยค่ะ
พี่บอยเนี่ยน่ารักมากพี่บอยบอกว่า ให้ลดความอ้วนนะลดความอ้วนลดความอ้วน แต่ว่าพี่บอยพาหนูไปกินตีน้อย
ค่ะ
พาหนูไปกินปิ้งย่างคือเลี้ยงหนูอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
เต็มที่
มากแล้วหนูจะผอมตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเอางี้พี่บอยก่อนจะบอกน้องเขาฟังนะไปคุยกับวันใหม่ก่อนค่ะ
เออ <laughs> เอ็นดูเขาอยากจะให้เราแบบสบายใจไงใช่ไหมพ่อเราสบายใจกินของอร่อยมันก็เปิดใจคุยกัน
เออเอ็นดู พี่บอยอ่ะ ใช
แล้วก็มีแรงทำงาน
ได้อะไรได้ไง
แต่โค้ชเดียวที่เป็นสาวสวยมากความสามารถสรีระร่างกายหน้าตาสำคัญมากพี่ว่าโค้ชคนนี้น่าจะมีความซีเรียสมากกว่า2โค้ชแรกโค้ชนัทบีเลียเป็นไงบ้างคะ
จริงไหมฮะ
ใช่ครับ พูดถึงความซีเรียสของพี่นัทพี่นัทเป็นคนเป๊ะเป๊ะครับ
เป๊ะนะ
ในทุกๆการกระทำทุกๆ mission
อืม
อืม
ออกมาได้แบบ perfect แล้วก็พี่นัทเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดมากๆครับ
อืม
โอ้โหเนาะก็ถึงได้ออกมาดูดีไงพี่นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
งานพี่นัทแบบมีคุณภาพหมดทุกงานเลยนะเขาจริงจังอ่ะ
คนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่อีก2ท่านต้องมีอะไรต่อเนื่องอีกเยอะแยะมากมายในเรื่องราวล่าสุดที่ต้องทำคือไลฟ์อะไรคะ
ครับ
เป็นไลฟ์สดขายของค่ะ
อืม
อืม
ก็ไลฟ์สดขายของนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันนี้นะครับ ตอนเที่ยงวันครับ
วันนี้เลย
ตอนเที่ยงวัน
ครับ
โอ้
จนถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้โห24 ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ รู้สองคนเหรอที่ว่าหลายๆคน
แล้ว เป็นแบบนี้ไปอีก
สองคนครับสองคนนี้
เป็นแบบนี้ไปอีก7 วันค่ะ
7 วันโหดมาก
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนไลฟ์ไปเรื่อยๆจนถึง7วัน
ใช่ค่ะพวกหนูเนี่ยยิ่งกว่าเทศกาลเจนนี่อีกนะคะ
ใช่ครับ
เออจริงๆอันนี้จริงๆจริงๆอันนี้จริงๆแล้วตัดสินจากอะไรคือ
แล้วยังไงอะเราพอไลฟ์ไปแล้วเราจะได้คะแนนได้อะไรยังไงเออ
ก็จะเป็นไลฟ์ขายของที่ทางรายการเตรียมมาให้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณ 5 แบรนด์ครับ ก็ไลฟ์ขายกันไป
อืม
7 วันครับ
7 วัน
แล้วก็จะตัดสินจากผู้แข่งขันที่มียอดรายได้สูงสุดค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ยอดขายสินค้าสูงสุดก็จะได้ไปอัปเกรดต่อเป็นคนที่ 7 ค่ะ
ใช
อ๋
่
เฮ้ยเท่ากับว่าคุณคนใดคนหนึ่งใช่ไหม
อ
ยังมีอีก8 คนครับ
อีก
ก็ต้องอีกเพื่อนอีก 8คนด้วย
ใช
ผม2 คนและอีก
่
8 คน
แต่นี่เป็นตัวแทนที่มาไลฟ์
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ที่มาคุยกันในรายการจริงๆมีอีก8 คน
ที่เป็นอาทิตย์แรกค่ะ
ใช่ครับ
สุดนะพี่
งานนี้บอกจากใจเลยว่าในเรื่องราวการไลฟ์เขาเข้าใจนะมันเป็นการ mission การแข่งขันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลจากการไลฟ์ครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของอะไรเทศกาล THE UPGRADE ก็ได้ใครจะรู้
เออ
เอาขายของดีไงนึกออกปะแต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนขายใหญ่ทุกคนดูและเป็นกำลังใจน้องๆทุกคนเพราะเขาตั้งใจมากๆแอมแปร์ฝากรายการเลยค่ะ
เออ
ได้ครับก็ก่อนจะขอฝากรายการนะขอฝากแคมเปญก่อนนะกันรายการนะครับก็แคมเปญของรายการ THE UPGRADE นะครับชื่อแคมเปญว่าคลิปปั้วหน้าปังยอดเป๊ะนะครับกติกาง่ายๆเลยเพียงแค่ทำคลิป15คลิปครับตั้งแต่วันนี้จนถึง29พฤศจิกายนครับจะทำอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการ React หรือว่าเป็นการทำคอนเทนต์ครับขึ้นอยู่กับเรา create เลย
ครับและสำหรับผู้ชนะนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ไปศัลยกรรมที่เกาหลีครับ ในโรงพยาบาล DA Plastic Surgery ครับ และยังได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับเกาหลีฟรี และยังมีที่พักอีก 8 คืนฟรีๆกันไปเลยครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถสมัครได้นะคะทางเพจ Facebook ของ THE UPGRADE เลยค่ะ แล้วก็ระยะเวลาเริ่มกิจกรรมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ
โอ้โหมีแต่ได้กับได้มีแต่เป๊ะกับเป๊ะขอแคมเปญชื่อเลยนะคะ
สุดยอด
คิดปัวยอดปัง
คลิปปัวยอดปังหน้า
หน้า
หน้าเป๊ะครับ
เป๊ะ
เป๊ะครับ
คลิปปัวยอดปังหน้าเป๊ะพี่ได้คลิปปัวพี่ได้ยอดปังแต่พี่ยังไม่หน้าเป๊ะค่ะต้องติดตามรายการ
หน้าเป๊ะ
อยากหน้าเป๊ะไปดูนะฮะ
นี้นะคะ
THE UPGRADE ครับ Presented by DA Plastic Surgery นะฮะ ขอบคุณมากนะครับทั้ง 3 คนคร
ขอบคุณนะค
สวัสดีครับ
ับ
ะ
มากครับมากครับ
เจอกันทุกคืนวันอาทิตย์ 2 ทุ่ม
ทุกวันอาทิตย์สองทุ่ม
5 นาที
5 นาที
นะครับทั้งหมดนี้คือห้องข่าวบันเทิงคุณผู้ชมครับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปปัวหน้าปังแล้วนะ